ขั้นตอน การเลือกข้าวปลูกไว้ใช้ ในปีต่อไป เริ่มจากการคัด คัดรวงไอเกี่ยวเอารวงข้าวที่มันปนเหมือนเม็ดอย่างนี้เนี่ยอยู่ในแปลงนาที่เราจะเลือกข้าวปลูกที่เอา ที่เราเอาไว้ว่าเราจะเกี่ยวมือเกี่ยวด้วยมือแล้ว แล้วเราจะเอามาทำเป็นข้าวปลูก เราก็เกี่ยว แบบมารวงแบบนี้ รวงประมาณนี้ เม็ดเม็ดอย่างนี้คือเราไม่ต้องการให้มันปนกับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าของเรา เราก็เลือกออกในแปลงในแปลงนาเกี่ยวออกส่วนหนึ่ง อันต่อไปเราก็เกี่ยวเราก็เกี่ยวมือเกี่ยวด้วยมือมาเราก็มัดเป็นฟ้อนอย่างนี้ กองไว้แล้วเขาเราก็มาเลือก มาเลือกในในในมัดฟ้อนในฟ้อนอีก มาเลือกว่ามันมีปนมา ไหมเราเลือกขั้นตอนที่สองนี่ เราก็มาเลือกอีกมันก็มีอีกอยู่ใน ปนมา อยู่ในมัดข้าว ก้อน ก็จะมีเม็ดเม็ดเล็กปนมาอีกหรืออาจจะมีเม็ด มะลิแดงปนมา เราก็เลือกออกให้เหลือแต่ มะลิ เม็ดขาวมะลิ หนึ่งศูนย์ห้าที่เราต้องการ ก็เลือกก็แหวกดู พลิกกลับไปกลับมา แล้วก็ เราก็เลือกแหวกดูข้างใน เราก็จะได้ มัดละรวงสองรวงที่มันปนถ้าเราปล่อยไปมันก็จะปนเยอะ มันก็จะมี เยอะ มันเป็นมันเป็นวิธีโบราณโบราณที่ ปู่ย่าตายายเราพาทำมา แต่ก่อนเราไม่ต้องซื้อข้าวปลูก เขาเพราะว่าเรา ทำนาประจำเราก็ต้องเลือกข้าวปลูกไว้ใช้เอง เราก็ต้อง พ่อแม่สอนมาว่าให้เลือกใช้เองมันถึงจะจะได้ไม่ลงทุนเยอะลดต้นทุนที่เราจะซื้อข้าวปลูกเขา เวลาเราทำนาปีต่อไป เออ ก้อนนี้ ก้อนนี้หมดแล้ว แต่ตรงนู้น ก้อน ก็ดูแหวกดูตาม เดิมมา มีอีกไหมบางก้อนก็ไม่มีเลยเม็ดเล็ก ถ้าถ้าจะให้ดีที่สุดต้องเป็นข้าวที่เราปักดำมันจะเลือกข้าวปลูกเมื่อเลือกข้าวปลูกไว้ใช้เองได้ง่ายที่สุด เพราะว่ามันจะคัดในแปลงในแปลงนาง่าย จะทำ มันจะมีรวงอย่างนี้ปนมามันจะต่างเขาเลย จะดึงออกมา แล้วสองรวง สามรวงแต่มันต้องใช้เวลา ถ้าเราไปซื้อเขาก็ อย่างต่ำกิโลละข้าวปลูก กิโลละยี่สิบห้าบาท ถุงปุ๋ยหนึ่งก็ตกไปเท่าไหร่หกเจ็ดร้อย
อืม
เจ็ดร้อย อันนี้ก็เป็นข้าวปน มีเยอะอยู่นะ เป็นบางฟ้อนฟ้อนฟ้อนไหนก็อาจจะมี แหวกดูพลิกไปพลิกมาแหวกสองรอบ คนสมัยก่อนอ่ะ เขาไม่มีการซื้อข้าวปลูกเหมือนสมัยทุกวัน เขาจะเก็บแบบนี้แหละ จะเลือกไว้แบบนี้แหละแต่เขาเป็นข้าวดำ ข้าวนาดำเขาเรามันเป็น ลูกหลานทุกวันก็มีแต่ข้าวหวานเนาะ ถ้าเราดำได้ถ้าเราทำนาดำไว้จะประมาณจะ งานสองงานนี่เราก็ได้ข้าวปลูกเยอะแยะแล้ว ถ้าเราดำได้นะ มันจะคัดง่ายถ้าถ้าเป็นข้าวดำ จะคัดข้าวปลูกง่ายที่สุด เนี่ย น่าจะน่าจะหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ เอาเมล็ด ออก ดูข้างในด้วยด้วย ไอ้ที่เมล็ดที่ร่วงใส่กระด้งที่ ที่เราเอามารองนี่เราก็เอาไม่ได้นะเราเอาเป็นข้าวปลูกไม่ได้ คือเราเอาเฉพาะรวงที่เหลือ ที่เราเหลือจากคัดแล้วไปตีไปทุบ ไปทุบเอาแค่นั้นพวกรวงนี่ พวกมันพวกรวงข้าวที่ที่อยู่ในฟอนนี่ได้อยู่แต่พวกร่วงนี่ไม่ได้นี่พวกร่วงในนี่ คือมันมีข้าวร่วงปน เม็ดเล็กเม็ด ปนแล้วเราไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปคือทุบ เม็ดเนี่ยเม็ด เม็ดเล็กอย่างนี้ ทุบหน่อยไม่ได้ ถ้าปีหนึ่งเราคัด ได้ดี ประมาณสิบถุงปุ๋ยนี่เราก็ทุ่มเงินไป หกเจ็ดพันเหมือนกันค่าซื้อข้าวปลูก แต่ละปี เดี๋ยวเราต้องใช้ทำต้องใช้เวลาคัด วันหนึ่งเลือกได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบปอนด์นี่แหละ เก็บไว้ประมาณ ประมาณสามร้อยปอนด์สามร้อยปอนด์ข้าว เลือกได้วันละห้าสิบปอนด์ แล้วก็ทุบ แบบนี้ ขั้นตอนต่อไป เราก็มาดูว่า ข้าวในกองที่เรา ที่เราทุบมานะมันปนไหม ก็ไม่มี มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ไม่มี เจ็ดร้อยนะ มีชัดเลย แล้วเราก็เก็บ เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไป ตามขั้นตอน ก็มี ก็จบคลิปเท่านี้แหละเพราะว่า ได้ความรู้จากปู่ย่าตายายมาก็ทำแบบนี้ ถ้า ใครจะเอาไปเป็นตัวอย่างก็ เอาได้ อ่า อันนี้ ค่ะ